อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อบทบาทของพระเจ้าน้อยลง และมนุษย์กำลังท้าทายกฎของธรรมชาติแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน นี่คือ สาม เทคโนโลยีที่จะทำให้อนาคตของมนุษย์ไม่เหมือนเดิม กดไลค์ กดติดตามแล้วเรามาดูกัน อันดับ สาม มดลูกเทียมที่ทดแทนครรภ์มารดา จากอดีตที่เชื่อว่าเด็กคือของขวัญจากพระเจ้า ที่โรงพยาบาลเด็กฟิลาเดลเฟีย ได้สร้างอุปกรณ์ที่ชื่อว่า เอ็กซ์ เท็น อุปกรณ์ที่จำลองสภาพครรภ์มนุษย์เพื่อช่วยทารกที่คลอดก่อนกำหนดตั้งแต่อายุครรภ์เพียง ยี่สิบสาม สัปดาห์ จนสามารถพ้นช่วงอันตรายได้ โดยมีการทดสอบด้วยลูกแกะกว่า สามร้อย ตัว ซึ่งลูกแกะสามารถอยู่ได้เสมือนอยู่ในครรภ์จริง ๆ อันดับ สอง การหยุดและรักษาความชรา ถ้าความแก่ไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เป็นเพียงข้อผิดพลาดของร่างกาย ดรชินยะ ยามานากะ ค้นพบว่าเพียงแค่ใช้ยีน สี่ ตัว ก็สามารถรีเซ็ตเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับไปเป็นเซลล์ที่อ่อนเยาว์อีกครั้ง แม้ตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ เพราะการย้อนกลับไปสู่เซลล์ต้นกำเนิดยังเสี่ยงต่อความผิดปกติ แต่ก็นับเป็นก้าวแรกที่อาจทำให้มนุษย์ชะลอวัยได้จริงในอนาคต อันดับหนึ่งปลุกสิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์ให้กลับมา บริษัท Colossal Biologists ได้คืนชีพ dire wolf ที่สูญพันธุ์ไปกว่า หมื่นสองพันห้าร้อย ปีก่อน โดยการสกัด ดี เอ็น เอ โบราณจากฟอสซิล และยิ่งกว่านั้น พวกเขายังสามารถนำ ดี เอ็น เอ ของแมมมอธมาผสมเพื่อสร้างหนูทดลองที่มีขนยาวสีทอง และระบบเผาผลาญที่ทนความหนาวจัดได้ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นความก้าวหน้าที่น่าทึ่ง แต่ก็ชวนให้อดสงสัยไม่ได้ว่า เมื่อมนุษย์แทรกแซงธรรมชาติได้ถึงขนาดนี้ มันดีจริง ๆ แล้วหรือไม่ แล้วถ้าวันหนึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ควบคุมไม่ได้ มันจะเกิดอะไรขึ้น คุณคิดเห็นยังไงบ้าง คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย